ก็รู้สึกแย่ปรางทิพย์นอยด์จัดชาวเน็ตเม้นแรงประกวดหลายเวที ร้องเพลงดีแต่ไม่ดัง ทำเอานอยด์เลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องสาวสุดมั่นขวัญใจแฟนๆ และคอหวยอย่างปรางปรางทิพย์หลังเจ้าตัวถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะแรงว่า แปลกมากนะ นางประกวดมาหลายเวที ร้องก็ดีแต่ไม่ดัง งานนี้ก็มีคนเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์แทนแบบแซบจนหวิดเป็นประเด็นดราม่าเบาๆ ซึ่งสาวปรางทิพย์เองก็ได้เขียนแคปชั่นระบายความรู้สึกของเธอเอาไว้ว่าก็รู้สึกแย่ แย่มาตั้งนานแล้ว ปรางเป็นนักร้องที่แย่มากเลย ร้องมาตั้งหลายปีไม่ดังเลยสักเพลง ไม่รู้ว่าจะทำไงแล้วเหมือนกัน ทำได้แค่นี้จริงๆ งานนี้ก็มีแฟนๆ รวมถึงคนในวงการหลายคนที่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ส่งพลังบวกให้กับสาวปรางทิพย์อย่างล้นหลามค่ะ